ชาวบ้านถ้าทั่วโดยทั่วไปก็บอกว่ากี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย
อืมกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยก็เราก็ต้องดูที่ว่าถ้าทุเรียนแก่จริงเนี่ยถ้าบอกว่าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะการเคาะลูกมันจะกลวง
ครับ ครับ กลวง
ใช่เพราะมันใกล้สุกมันก็ต้องกลวงไงครับ
อ่าลองเคาะดูหน่อยครับ
เนี่ยฮะ
อ่าเอาเอาอะไรเคาะโดยทั่วไป เอ๊ะเคาะดูบ้างดิ
อ่า
นี่เราเสียตังค์นะเอาตังค์มาป่ะวะ
<laughs> ใช่มันจะกลวงอ่อนอ่อนเคาะอ่อน
เออมันกลวง อ่อน เออมันตึงครับมัน
<laughs> ใช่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  ใช่ครับมันจะต่างกันจะต่างกันนิดหน่อย
เออเสียงมันต่างจริงก็เสียงต่าง อืมอืม
แต่ถ้าทุเรียนอ่อนกับทุเรียนสุกเนี่ยมันจะต่างกันชัดเจนเลย
เอออันนี้ชัดเจนเลย
อ่านะครับมันจะชัดเจนเลยครับ
ครับผม
ใช่มันจะมีส่วนต่างของมัน
อืม
ทีนี้ปัญหาว่าที่ถามเมื่อกี้นะครับขอโทษว่า
ครับอ้าวว่าเลย
ปัญหาที่ว่าเราจัดส่งไปแล้วทุเรียนภูเขาไฟบ้านเราทำไมมันถึงเน่านะครับ
ใช่ใช่ใช่
ปัญหาก็มีอยู่สองสองสองทางนะครับที่ที่ที่จะต้องสะท้อนให้เห็นในหนึ่งก็คือปัญหาที่เกิดจากกระบวนการส่ง
เป็นไงครับ
แล้วก็ปัญหาที่เกิดจากกระบวนการผลิต
แสดงว่าเกิดจากชาวสวนเองในเบื้องต้น
อ่า หนึ่งชาวสวนเบื้องต้น
ครับ
สองกระบวนการขนส่ง
ขนส่ง
ใช่ยกตัวอย่างขอเป็นกระบวนการผลิตก่อนเนาะที่มันขึ้นเกิดมาจากสวนเนี่ย
อืม
หนึ่งเกษตรกรตัดทุเรียนขณะฝนตก
อ้าวฝนมีฝนมีผลเหรอครับ
ฝนมีความชื้นไงครับ
เอาแสดงว่าทุเรียนมันไม่ชอบความชื้นบ่
มันก็ชอบอยู่ถ้าทุเรียนกำลังเจริญเติบโตแต่ทุเรียนมันสุกเราเอาอะไรไปไว้ใกล้ความชื้นมันก็เน่าสิครับ
อ๋อ
อ่าข้อแรกความชื้น
อืมอันนี้ข้อแรกความชื้น ครับ
สอง การจัดเก็บทุเรียน ก่อนส่ง
การ การจัดเก็บทุเรียนก่อนส่ง
และวิธีการป้องกันไม่ให้เกิดกระบวนการเน่า
กระบวนการเน่า
ใช่คือการจุ่มทุเรียนนะฮะ
อ้าวว่าดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาไปนี่มาทดลองดูนะเนี่ยมานี่มา
ตัวนี้แหละฮะ
ใช่ครับ
ตัวนี้ประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์กันเลย
อ่า เป็นตัวทดลอง
อ่าลองดูลองดูว่าว่าพามาดูหนะครับพามาดูเป็นยังไงครับเป็นยังไง
ว่าวิธีการจุ่มเราจะจุ่มยังไง เราก็จะจุ่มอย่างนี้
ไหน
เนี่ยฮะนี่เป็นสาร
เปิดเผยได้ไหม
ป้องกันกำจัดเชื้อรา
ตัวนี้เหรอฮะ
ใช่ครับ
อ๋อ อันนี้ใช่ไหมเอาดู
ใช่ครับ
ตัวนี้
ได้ดูได้เอาให้ดู
อะซ็อกซิสโตบีน
นี่เอาให้เอาให้ดูได้
นะครับใช่
เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวต้องขอ
ป้องกันกำจัดทั่วเชื้อราทั่วไปใช่ไหมตัวนี้
เชื้อ อ่าโดยเฉพาะการเน่าเลย
โอ้กันเน่าเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว ตัวนี้มันมันมันมีพิษมีภัยไหมเนี่ย
ใช้เท่าที่อัตราเขากำหนดรับรองไม่มีพิษนะครับ
ไม่มีพิษ
เขาใช้จุ่มแล้วส่งออกกันทั้งหมดเลย ใช่ครับคุณต้องเข้าใจนะครับ
อ๋อ
อ๋อ
ว่าส่งออกไม่ใช่
แต่ว่าแต่ว่าต้องต้องเป็นไปตามมาตรฐาน
ถูกต้องไม่ใช้เกินใช้ตามคำแนะนำโดยการอิงมาตรฐานความปลอดภัยสินค้า
อืม ครับ ครับครับเดี๋ยว
การจุ่มแล้วก็จุ่มง่ายๆนะ
จุ่มยังไงจุ่มยังไงเดี๋ยวขอดูหน่อย
ยกตัวอย่าง
ผสมน้ำยา
อืม
ผสมยาตามอัตราส่วน
เรียบร้อย
ตามเกณฑ์เขาใช่ไหม
จุ่มขึ้นมาใช่ใช่ครับจุ่มอย่างเงี้ย จุ่มเสร็จยกขึ้นผึ่งให้แห้ง
ยกขึ้น
อืม
ถึงเอง
จบแล้วฮะ ใช้เวลารอหน่อย แค่นั้นเอง จบแล้ว
อืม ครับ
ง่ายไหมครับ
ง่ายง่าย
แต่กระบวนการนี้ฉันไม่เอา
ทำไมอ่ะ
ต้องต้องมาทำทุกลูก
มันต้องมาทำทุกลูก
อืม
อ๋อแสดงว่าเราต้องทำทุกลูกถ้าแบบนี้
ถูกต้อง
หมายถึงว่าเสียเวลา
ก็เสียเวลาสิครับผมไม่ทันใจผมอยากตัดขายเลยอะ
เออ เออ
แต่ปัญหาของเชื้อราเนี่ยมันจะเกิดเฉพาะในแง่ของปริมาณมากเนี่ยกับลูกที่มีทุเรียนน้ำหนักมากกว่าสี่กิโลขึ้น
ใช่ สี่กิโลก็ต้องลูกใหญ่หน่อย
ใช่ลูกใหญ่เพราะลูกเล็กเนี่ยส่งไปปั๊บเนี่ยไม่เกินสองสามวันสุก
อืม
แต่ลูกใหญ่ใช้เวลาห้าวันเจ็ดวันสิบวันอะไรเงี้ยถ้าฝนตกกินน้ำเยอะสิบวันก็ยังไม่สุก
แสดงว่าขัดใจคนอยากกิน
ขัดใจทั้งคนขายอยากได้ตังค์
อ้าวแล้ว
คุณจะรอซื้อผมไม่ล่ะอีกสิบวันน่ะ
อ้าวแล้วแล้วแล้วมันจะเชื่อมันยังไงต่อยังไงให้พอดีพอดีทั้งสองฝ่ายอ่ะ
เราก็ ก็มีวิธีคิดก็คือเราก็ต้องคนขายเนี่ยที่เป็นชาวสวนต้องใจเย็น
คนขายชาวสวนใจเย็น
ต้องใจ ต้องใจเย็น
มันเย็นได้แล้วเงินนะครับ
เย็นได้สิครับเพราะเราขายของดีไม่ใช่ขายของได้
อ๋อแสดงแสดงว่าต้องมีกระบวนการพิเศษ
ใช่ครับ ใช่ก็แทนที่ว่าเราจะตัดและส่งเขาเลยเนี่ย
ครับ
เรารู้อยู่แล้วชาวสวนมันรู้อยู่แล้วว่าห้าวันเจ็ดวันสุก
อืม
คุณส่งกี่วันครับท่านไปรษณีย์ครับสมมติว่าผมส่งไปกรุงเทพ
ครับปกติไปรษณีย์ตอนนี้
อ่านี่ท่านไปท่านไปรษณีย์จังหวัดศรีสะเกษ
ใช่ครับ
นะตอนนี้ก็ของเราเนี่ยของไปรษณีย์ไทยเนี่ยสนับสนุนการส่งทุเรียนของ
ครับ
ใช่ครับ
ชาวสวนทุเรียนภูเขาไฟเนี่ยด้วยบริการไปรษณีย์ด่วนพิเศษนะครับ
ครับ
อี เอส ในอัตราพิเศษด้วยนะครับ
ด่วนพิเศษ
ใช่ในอัตราพิเศษด้วยนะครับเพื่อที่จะส่งเสริมเรื่องการ
ราคาพิเศษ โอ้
ครับ
จำหน่ายผ่านทางออนไลน์ให้ให้เกิด ความ สนใจและก็กว้างขวางมากยิ่งขึ้นในพื้นที่ของพวกเราเนี่ย
อืม
ครับ
ฮะซึ่ง ชาวชาวสวนก็จะได้ราคาที่ดีขึ้นนะมากกว่าไปส่งลงทางเดียวนะครับเพราะฉะนั้นด้วยมาตรฐานของ
ครับ อืม
อี เอส เนี่ยปกติเราระยะเวลาในการเดินทางนี่ก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง วัน
อ่าหนึ่งถึงสองวัน
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าทุเรียนเนี่ยถ้าจะส่งเข้าในทางไปรษณีย์เราแล้วถึงปลายทางแล้วไม่มีปัญหาว่า เน่าหรือว่า
ใช่
สุกจนเกินไปเมื่อถึงปลายทางเนี่ยเละอย่างเงี้ยฮะก็ต้องเผื่อเวลาสักนิดนึง
ใช่ ใช่ครับ
อืม
นะครับ
ถูกต้องเลยครับถูกต้องชัดเจน
ครับและในส่วนปัญหาในการส่งเนี่ยบางทีที่เราเจอมาเนี่ยก็จากประสบการณ์ในช่วงที่ผ่านมาที่เราทำกันมาเนี่ยก็จะเจออยู่หลายประเด็นเช่นการส่งเนี่ยบางครั้งก็กล่องเดียวเนี่ยจะบรรจุไปเยอะๆเลย
ครับ
ใช่ครับ
นะซึ่งนอกจากกล่องไม่แข็งแรงเพียงพอที่รับน้ำหนักได้เกิดการชำรุดเสียหายหรือ หนามแทงกันนะฮะหนามทุเรียนแทง
อืมมันเบียดกัน
อ่าใช่ใช่ใช่
กันก็จะเกิดเชื้อรา
อืม
เกิดเชื้อราและเน่าเสียระหว่างเดินทางหรือระหว่างไปถึงผู้รับตรงนี้ก็เป็นปัญหาในปีนี้ปีนี้ไทยเองก็ได้รวบรวมปัญหาเหล่านี้
ใช่ ใช่
ครับ
มาทำความเข้าใจกับทาง
อืม
ทั้งหรือทั้งชาวสวนหรือว่าเจ้าหน้าที่เราเองหรือว่าผู้ที่ส่งขายออนไลน์เพื่อจะลดปัญหาเหล่านี้ลงมาก็จะแนะนำว่าตอนนี้ของไปรษณีย์ไทยเองก็มีกล่องที่แข็งแรงขึ้นนะครับสำหรับส่งผลไม้โดยตรง
ครับ
ครับ
ก็ปีนี้ก็จะแนะนำเป็นขอให้ใช้บริการเป็นหนึ่งหนึ่งลูกต่อกล่องหรือสองลูกเท่านั้นเพื่อที่จะไม่ให้มีน้ำหนักเยอะจนเกินไป
ใช่
ครับ
หรือเมื่อไปถึงปลายทางแล้วถ้าหากกล่องใหญ่เกินไปเนี่ยเจ้าหน้าที่ไปรษณีย์ไม่สามารถเอาไปนำจ่ายให้ผู้รับด้วยรถจักรยานยนต์ได้เนี่ยก็จะไปเกิดปัญหาการล่าช้าที่ปลายทางได้อีกทางหนึ่งเราก็เลยมาแนะนำเป็นว่าลดปัญหาเป็นขอให้เป็นขนาดที่ว่าไม่เกินสองลูกนะในหนึ่งกล่อง
อืม กล่องหนึ่งไม่เกินสองลูก
ถ้าหากเป็นสองลูกเนี่ยก็ควรจะต้องมีการกั้น
อ๋อ
ระหว่างลูกนะครับ
กันเบียด
เพื่อใช่ครับเพื่อไม่ให้หนามแทงกัน
ใช่ครับ
นะซึ่งจะเกิดปัญหาที่ผมได้พูดถึงเมื่อครู่
อ่าเอากล่อง
เอาเอา
เกิด
เอากล่อง
เอาอย่างนี้
เชื้อราตามมา
มาก็ได้
เราฟังท่านหัวหน้าไปรษณีย์พูดแล้ว
เอากล่อง อืม
ใช่ครับ
เราลองไปดูกล่องดูการใส่การบรรจุเป็นไงครับเราลองไปดูไหมครับเป็นไง
นั่นแหละครับนั่นแหละ ไปเลยฮะไป
นี่ครับที่เอ่อพามาดูนี่ครับนี่กล่องนะครับเป็นกล่องส่งของเขา อันนี้จะเป็นลักษณะของเรียกว่าตะกร้า
อืมถ้าเรามองเห็นกล่องนะครับก็เป็นกล่องขนาดปกติที่เราจะส่งทุเรียนเนาะ
อ่านี่กล่องครับ ครับ
สมมุติว่าทุเรียนเนี้ยน้ำหนัก สองถึงสาม กิโลนะครับผมส่งหนึ่ง
ประมาณสองกิโล
หนึ่งลูก
ครับ
นะครับพอเราเห็นนะครับ
อ่ะ
เรายกกล่องไปปั๊บนะฮะทุเรียน พลิกครับ พลิกไปพลิกมานะครับ โทษขนส่งไม่ได้นะครับ
อ๋อ
เราไม่มีกระบวนการใช่ครับ
น้ำมันทิ่มไปทิ่มกลิ้งไปกลิ้งมา
ใช่ครับ
หัวหน้าครับ กล่องนี่มันมีมาตรฐานแค่นี้เหรอมีเล็กมีใหญ่ไหม
ครับ ครับ ของเราตอนนี้กล่องผลไม้ประเภทนี้นะฮะจะมีอยู่สามขนาดนะครับจะมีขนาด
ครับ
M ครับตัวนี้จะเป็น M บวกนะฮะก็คือขนาดที่โตขึ้นมาอีกขนาด
เอ็มบวกก็
ใช่ครับ
หนึ่งว่าถ้าหากว่าลูกเล็กก็ลดไซส์ลงมาเป็นเป็นไซส์
อ๋อ
M ไปนะครับนอกจาก
อืมอืม
M ก็จะมี Strong Box เบอร์สามซึ่งจะเล็กลงไปอีกนิดนึง
ครับ
ซึ่งแข็งแรงกว่ากล่องนี้ด้วยซ้ำ Strong Box เนี่ยนะฮะทีนี้ในวิธีการส่งนี่ถามว่าถ้าถ้าหากว่าลูกมันเล็กกว่ากล่อง
อื ม
มันก็อาจจะต้องหาอะไรมาป้องกัน
ครับ
เอาลองทำให้ดูทำให้ดูเราเราเราลองใส่คุณ
การที่จะกลิ้งอย่างนี้ฮะ อาจจะใช้กระดาษหรือใช้อะไรมากั้นนะฮะตรงเนี้ย
เอาอีกลูกหนึ่งมาใส่
ใช่ครับ
เอาอีกลูกหนึ่งส่ง
เพื่อไม่ให้เกิดการกลิ้งเหมือนที่เราเห็นเนี่ยครับ
อ่ะประมาณนี้ก็ได้อ่ะได้อยู่
อ่าประมาณนี้ประมาณนี้อ่ะประมาณนี้ใส่ลงไป
ครับ
อาจจะกลิ้งชนกัน
อุ้ยทำไมมันเจ็บเนี่ย อ่านี่ลักษณะ
เอาเอา
ครับ
โอ้ถ้าอย่างนี้
กระดาษกระดาษกระดาษกั้นกระดาษ
ลักษณะนี้ก็ควรจะต้องมีอะไรกั้นครับ
ไม่
รอง
ใช่
สมมุติก่อนสมมติถ้าถ้าเป็นอย่างนี้ก็คือสองลูก
ฮะ
เราก็
ทีนี้ทีนี้ในส่วนของคนที่เขาเขาส่งไปอุ้ยมันแพงไหมขออีกลูกหนึ่งได้ไหมประหยัดไงใช่ไหมโดยโดยทั่วไป
เอา
ใช่ครับใช่ก็
อ่ะ
โดยทั่วไปจะเป็นอย่างนั้น
จะไปเกิดปัญหาที่ปลายทาง
อ่าอ่าลองดูหัวหน้าลองดู
เอา
ครับ
เออสมมุติ
ค่อยๆเปลืองเงินไอ้เปลืองเปลืองเปลืองอ่
แต่
เปลืองผ้าเปลือ
า
เราต้องมีเราต้องมีวิธีการกั้น
งเปลืองกล่องไง
โดยอาจจะใช้กระดาษรอง
อ่า
ครับ หรือว่าหากระดาษที่กั้นเพื่อที่จะป้องกัน
ครับ
การแทงของหนามเนี่ย และปัญหาของการกลิ้งไปกลิ้งมามันจะน้อย
อืม ครับ
คุณต้องใจเย็นๆแล้วก็ต้องทำวิธีป้องกันลูกไม่ให้มันพลิก
คืออย่าให้ขยับเขยื้อนมากที่สุด
ใช่ครับถูก
ถูกต้องเลย
ไม่
ต้องครับ
ครับถูกต้องเลยครับ
ให้มันเบียดกันมากที่สุด
ใช่ครับใช่ครับ
ครับและในกระบวนการขนส่งไปรษณีย์ตอนนี้ถ้าเป็นของผลไม้ประเภทนี้ถ้าเป็นทุเรียนเนี่ยเราจะใช้เรียงในพาเลท
อืม
ใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเราจะลดการทุ่มการโยนนะครับเพราะเพื่อไม่ให้มันเกิดปัญหาว่าของเราเกิดการช้ำ
ใช่ครับ
อืมอืม
นะครับซึ่งตัวนี้ก็จะช่วยให้ของไปถึงปลายทางปลอดภัยมากขึ้น
ครับ
และอีกลักษณะหนึ่งที่ที่ดูอยู่เมื่อกี้เนี่ยว่าเราลักษณะของการใส่สามลูกเนี่ยโดยความเป็นจริงแล้วก็จะได้ประมาณไม่เกินสองลูกหรอกกล่อง M บวกเนี่ย
กล่องเอ็มบวกไม่เกินสองลูก
ครับซึ่งตอนนี้ผมก็จะแนะนำ ให้ให้แจ้งทางลูกค้าเหมือนกันว่าถ้า L เนี่ยมันจะใหญ่เกินไปจะใส่ได้สามลูกสี่ลูกอะไรอย่างนี้ครับแต่ว่ามันก็จะเกิดปัญหาเหมือนที่ผมได้เรียนไว้เมื่อกี้คือไปถึงปลายทางอาจจะไปเกิด
อืม ครับ
ปัญหาว่ามันหนักเกินไปสำหรับเจ้าหน้าที่แล้วก็ไม่สามารถเอาขึ้นรถจักรยานยนต์ไปจ่ายได้
หัวหน้าครับ
นะครับ
ถ้าผมส่งกล่องนี้ไปที่กรุงเทพมหานครนี่กี่วันถึงไหมฮะ
ครับถ้ากรุงเทพนะเวลานี้นะครับถ้าส่งในในที่ทำการในพื้นที่ของเราเนี่ยนะครับก็จะใช้เวลาอยู่ที่หนึ่งวันพรุ่งนี้นะครับถ้าส่งภายในเที่ยงหรือว่าไม่เกินบ่ายโมงเนี่ย
ครับ ไม่เกินบ่ายโมงวันนี้
ครับพรุ่งนี้ครับใช่ครับ
ครับ
พรุ่งนี้ถึงเพราะด้วยที่ว่าไปรษณีย์ไทยตอนนี้ ต้องการจะสนับสนุนพื้นที่เราเต็มที่นะฮะก็เห็นว่าปีนี้เรื่องการส่งขายออนไลน์เราค่อนข้างจะ
โอ้เรียกว่ากระฉูดมากครับปี
บูมพอสมควรเลยครับใช่ครับ
มากครับกระชูด
นี้กระฉูดมาก
ก็ได้
มากครับ
อืม
มีการจัดระบบขนส่งเพิ่มเติมนะฮะนอกจากนี้ยังได้เพิ่มรถขนยนต์ขนส่งขนาดใหญ่
ครับ
อืม
มารองรับปริมาณงานที่เป็นทุเรียนภูเขาไฟในพื้นที่ของพวกเราเนี่ยเพื่อให้สิ่งของเนี่ยเดินทางไปมีประสิทธิภาพและก็รวดเร็วยิ่งขึ้นครับ
ครับ เดี๋ยวก่อนคุณจารึกคุณก้าวก่อนหน้านี้เคยคุยกันไหมว่าไอ้กล่องนี้ส่งไปเข้ากรุงเทพกี่วันถึงเนี่ยเคยคุยไหม
ครับ อืมยังไม่เคยคุยเลยครับมีแต่ว่าเราไปส่ง
วันนี้และวันนี้ชัดเนาะ
ตอนนี้ชัดเลยครับเกษตรกรหลายๆคนเข้าใจแล้วใช่
ว่าวันสองวันถึง
ฮะ
ครับ
ทีนี้ในการคัดทุเรียนที่เราจะส่งไปเนี่ยให้ลูกค้าที่อยู่กรุงเทพเนี่ย อ้าวถึงแล้วนี่ว่าปาดเลยกินเนี่ยเป็นไงต้องคัดยังไง
อืมเริ่มแรกกันหนึ่งเราคัดทุเรียนแก่นะ
ครับ อ่าไปถึงโอ้ยตั้งใจจ่ายเงินเกือบพันแล้วเนี่ย
ถ้ากถ้าถ้าลูกลูกค้าเนี่ยลูกค้าลูกค้าอยากกินทุเรียนลูกค้าอยากกินทุเรียนเนี่ย
ครับอ่าเอานี่ลงก่อนครับ ครับ
ผมรู้แล้วว่าห้าวันสุก
ห้าวัน
ห้าวันสุก
ครับ
ป้ายยาป้ายอะไรลูกใหญ่ๆสี่โลห้าโลเนี่ยห้าวันสุกผมรู้ยกตัวอย่างนะสมมตินะ
อืม สมมุติอ่ะสมมุติ
ว่าห้าวันสุก
ครับ
ขนส่งกี่วันนะ
เมื่อกี้บอกว่าสองวัน
หนึ่งถึง
สอง
ไม่เกินสองวัน
สองวันครับหนึ่งถึงสองวันครับ
วันอ่า ถ้าสองวัน
ก็คือส่งวันนี้ไม่เกินเที่ยงหรือบ่ายโมงถึงโน่นเช้า
ครับครับ
ครับ
ไม่เกินเที่ยงเหมือนกันทางโน้น
ถ้าไปนำจ่ายก็อาจจะถึงบ่ายๆครับ
ใช่
อ่า
ถึงมือ
ใช่
เอาไปบ้านเย็นก็ได้อ่า
ผู้รับช่วงบ่ายๆใช่ครับเย็นๆถึง
อืม
อ่า
มือผู้รับฮะ
ทีเนี้ยพอนำส่งสองวัน
ครับ อืม
ห้าวันสุกกระบวนการสามวัน ชาวสวนเนี่ยเก็บไว้ก่อนได้ไหม
อ่าใช่ครับ
อ่า
อ๋อ เริ่มต้นที่เรา
เริ่มต้นที่เราเริ่มต้นที่เรา
อ่าอ่า ครับ
ว่าเราเก็บไว้ก่อนได้ไหม
สมมุติว่าตัวนี้มันจะกินได้แค่ห้าวัน
ใช่สุก
สุกแน่นอนผ่ากินได้แต่เราเก็บมาแล้วเราเก็บไว้เราตัดมาแล้วเก็บไว้ที่สวนก่อน
สุกแน่นอนพากินเลย ก่อน อ่าสักสองวันสามวันแล้วเราค่อยส่ง
อ่า
ส่งไปถึงปั๊บลูกค้าปั๊บเออมันก็เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว
ครับ
ถ้าเขาอยากกินเขาผ่าอย่างน้อยที่สุดก็กรอบนอกกรอบนอกนุ่มใน
อืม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 
แต่ถ้าฉันไม่ชอบกรอบนอกนุ่มในฉันจะไว้แบบทุเรียนแบบครีมก็อาจจะไว้อีกสักวันสองวันก็ปัญหาของทุเรียนนี้ก็ไม่มีเน่าละ
ครับทีนี้หลายคนก็บอกว่าการตั้งทุเรียนการไหนทุเรียนตั้งตั้งเลยไหมนอนได้ไหมวางไว้ยังไง
เพราะ อืม
ทุเรียนเนี่ยปกติเนี่ย
ก็คือเมื่อเมื่อส่งทุเรียนไปแล้วเนาะถ้าเป็นทุเรียนที่ว่ายังไม่สุกเนี่ยถ้าเป็นลูกใหญ่ผมแนะนำให้มีกระบวนการพลิกลูกทุเรียน
ครับ พลิก
พลิกใช่เนี่ยตอนเนี้ยมันอย่างเงี้ย
อ่า
นะครับพอไปถึงไปปั๊บเนี่ยวันพรุ่งนี้เราก็พลิกไปด้านนี้
โอ้หมายถึงว่า
เพื่อให้เกิดการหมุนเวียนของน้ำใช่มันจะสุก
ลักษณะการหมุนเวียนของน้ำอยู่ข้างในอ๋อ
นะครับ
บางบางบางทีเนี่ยคนที่เขาซื้อเขาเขาอาจไม่เข้าใจด้วย
ใช่ครับ
อืมอันนี้ก็ถือว่าเป็นความรู้ใหม่ครับ
ใช่ส่วนอีกอย่างหนึ่งถ้าต้องการให้สุกดีก็คือเราจะใช้สารในแง่ของการบ่มสุก
สารบ่มสุก
ใช่คือเป็นสารเคมีที่เขาเรียกว่าสารอีทิฟอน
ทำไงฮะ
ในการตัดแล้วก็ทาป้ายขั้วนะครับ
อ๋อป้าย
ใช่ป้ายตรงเนี้ยนะครับ
นั่นโน่นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเนี่ยฮะเดี๋ยวจะเป็นตัวอย่างมาเทสให้ดูนะครับ
อืม อืมอืมอืม
ว่าเราต้องการเทสทานะฮะ
ครับ
ใช่ครับนี่ครับ สารตัวนี้ปลอดภัยนะครับ
อ้าวท่านเกษตรปลอดภัยไหมฮะ
ปลอดภัยนะครับปลอดภัยครับ
อ่าปลอดภัยครับ
ปลอดภัยนะครับ
เป็นฮอร์โมนชนิดหนึ่ง
นะครับ ใช่ครับเราก็จะทาตรงเฉพาะปลายมันแค่นี้ฮะ
อ๋อ แค่นี้
ใช่ครับ
อันนี้มันจะทำให้สุกทั่วเลยใช่ไหม
ใช่ครับมันจะ
กี่วันครับ
อ่าถ้าเป็นลูกประมาณนี้ก็จะใช้เวลาประมาณสักสี่วัน
สี่วัน
สี่วัน มันอยู่ที่ว่าทุเรียนนั่นแก่อ่อนมากไหม ถ้าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ไม่น่าจะเกินสี่วัน
ไม่น่าเกินสี่วันครับ
ใช่ ถ้าเป็นแปดสิบก็บวกเพิ่มไปอีกอาจจะห้าวันหกวันเจ็ดสิบก็เงี้ย
อืม ครับ
นะครับเพียงแต่ว่าถ้าทุเรียนแก่จัดจริงๆเนี่ยก็ไม่น่าจะเกินสี่วัน
อื
นะครับใช่นับจากเวลาที่เราตัดนะ
ม ครับ
เดี๋ยวการที่ว่าเราใช้ตัวนี้เร่ง
เดี๋ยวเราขอขอขอถามก่อนโดยโดยทั่วไปคนที่เขากินทุเรียนเนี่ยพอถูกอะไรเขาไปแต้มไปเติมเนี่ยเขาไม่อยากจะไม่อยากจะได้ คืออยากจะให้ไปสดๆเลยเนี่ยไปถึงเขาก็ได้เปิดได้กินเลยเนี่ยไม่ต้องทายาเนี่ยเป็นเป็นไปได้ไหม
เป็นไปได้สิครับดีสิครับอย่างนั้น
ดียังไงเอาว่าดิ
ก็ดีตรงที่ว่าคนกินก็ ปลอดภัยไง
อืม
เราก็คือความว่าปลอดภัยคือคำว่าสบายใจ
ครับ
ถ้าเราสบายใจไม่ว่ามันเป็นอะไรเรากินไปแล้วสบายใจก็รู้สึกปลอดภัย อะไรที่มันเป็นธรรมชาติคือปลอดภัย
อืม ครับ
นะครับ ถ้า กลุ่มลูกค้าที่ต้องการความปลอดภัยแบบนี้เนี่ย ผมก็จะเก็บ หนึ่งผมตัดมาเสร็จผมก็จะวางไว้ให้เกิดกระบวนการคายน้ำแล้วใกล้จะสุกเต็มที่แล้วเคาะดูแล้วว่าปกปกผมก็ส่งไปเลยก็สุกเลย
ครับ อ่า ครับ
ไปถึงเขากินเลย
ครับ
แต่สวนเนี่ยมันจะมีต้นทุนในแง่ของการเก็บรักษา
โอ้ตอนตอนตัดมา
ใช่ยังใช้เวลาบ่มอยู่ในสวนอีก
อืม
ใช่ฮะมันก็ต้องมันก็สิ้นเปลืองในแง่ของตรงนี้แต่ว่าถ้าเป็นสวนเราเองอะเนาะเราขายของดีไม่ได้ขายของได้
ครับ ครับ ครับ
ตรงนี้เราต้องรับไป ต้องต้องต้องความร่วมมือของชาวสวนด้วย
เอ่อท่าน ท่านผู้ชมครับเอางี้ฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับว่าเราตั้งอยู่ตรงนี้เป็นทุเรียนที่ว่าอันนี้คือ
แก่
แก่แล้วไอ้นี่
สุก
สุกนี่กินได้
กรอบกรอบ
นี่กรอบนอกนุ่มในไอ้นี่
ใช่ สุก
สุก
สุกกินได้เลย
กินได้เลยอันนี้ทุเรียนงอม
อันนี้จะออก ออกปลาร้าไหม
ครีม ก็กลิ่นออกจะแรงนิดนึง
เอ่ออันนี้อันนี้หมายถึงอ่อน
อันนี้อ่อนอันนี้อ่อนนี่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 อ่อน
เอ่อ วิธีวิธีการที่ว่าอย่างเช่นอย่างอย่างพวกเราอย่างผมเนี่ยไปตลาดเนาะโอ้ อยากจะดูว่าอยากจะซื้อทุเรียนแล้วมันพอจะกินได้เลยนี่เป็นยังไงดูยังไงฮะก่อนก่อนที่เราจะผ่ากันเนี่ย
อันนี้สุกแล้ว นะถ้าเราซื้อ
วิธีการสังเกตดู
คือถ้าเราซื้อทุเรียนอ่ะโดยมากเราจะซื้อทุเรียนที่ อ่าสุกใช่ไหมครับแล้วเอาไปกินเลย
ครับ อ่าแน่นอนครับผมก็อยากกินเลยแหละ
อ่า อันดับแรก อันดับแรก เราให้ให้แพ่พ่อค้าแม่ค้าน่ะเลือกให้เราเราเลือกลูกให้เขาผ่า แล้วบอกว่าถ้าไม่สุก ฉันก็ไม่เอาไงครับจบเลยปัญหานี้ ไม่ต้องไม่เคาะไม่ต้องมาเคกอะไรนะฮะ เสียเวลา
ครับ
ให้เป็นภาระของคนขายช่วยดูให้
มันเป็นภาระของคนขายเขาอยากได้ตังเราเขามาขายเราอะต้องการซื้อของดี
ให้ชุนให้ช่วยดูให้
ครับ
เขาบอกว่าลูกนี้สุกพอผ่าดิบผมก็ไม่เอาไงครับจบ
ไม่ต้อง
ถ้าเราซื้อไปฝากตรงนี้สิคือปัญหาที่สำคัญ
ครับ
อย่างน้อยที่สุดเราต้องรู้ว่าทุเรียนแก่นะดูอย่างไร
อืม
นะครับ ทุเรียนแก่เนี่ย ครับ
ยืนตรงนู้นจะเปิดเปิดกล้องกล้องอยู่ด้านหลังกล้องกล้อง
อ๋อได้ครับได้ครับ ครับได้
เอากล้อง
ตรงไหนครับตรงไหน
วิธีดู
อ๋อวิธีดู
วิธีดูวิธีดูครับ
ก็คือย้อนย้อนกลับไปอีกนิดนึงนะ
อ้าว
เดี๋ยวค่อยซัก
ไอ้ทุเรียนที่ว่าถ้าเราอยากจะซื้อว่าทุเรียนสุกเนี่ย เราจะดูยังไงเราจะเออใช่เราจะซื้อกินเนี่ย
หมายถึงผมไปถึงแผงเนาะผมไปไปถึงแผง
เราให้พ่อค้าเนี่ยเลือกให้เราเลย
อ่าเลือก
ใส่หัวใส่ขั้วเลยเนาะ
เลือกให้เราเลยจบเลย ไม่ต้องไปว่าเราจะต้องไปเสียเวลาเลือกเอง
โอ้หมายถึงว่าให้ให้คนที่เขาขายเนี่ยเลือกเลือกมาให้เราเลย
เลือกเลือกใช่ผ่าออกมาดิบเราก็ไม่จ่ายตังค์เราก็ไม่เอาครับ
ตั้งนี่ขึ้นงามเลยตั้ง
เอาอันนี้แน่นอนสบายใจ
แน่นอนชัดเจนเลยสบายใจทั้งสองฝ่าย
อืม
นะครับ ส่วนที่ว่ามันจะมีปัญหานิดเดียวตรงที่ว่าเราจะเลือกทุเรียนแก่เนี่ยซื้อไปฝาก คนรู้จักเนี่ยเราจะเลือกอย่างไร
โอ้อันนี้เรื่องใหญ่ครับโดยเฉพาะผู้หลักผู้ให่ญ่เนี่ยโอ้เรื่องใหญ่มากเป็นไงเป็นไงเอาละว่าดิ
ใช ใช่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  เราต้องดูทุเรียนแก่เนี่ยเราจะดูยังไงครับหนึ่ง มันก็ต้องมีองค์ประกอบของทุเรียนแก่ในแง่ของปลิ้งบวมนะครับเนี่ยตรงนี้ฮะตรงนี้
อ๋อปลิงมันอยู่ในน้ำไม่ใช่บอกก็คือ
ไม่ครับไม่ครับนี่เขาเรียกว่าปลิงปลิงทุเรียน
อ๋อปลิงทุเรียน่
ใช ไอ้ปลิงทุเรียนเนี่ยมันมาอย่างเงี้ยที่เขาเรียกปลิงเพราะว่าถ้าเกิดกระบวนการสุกเนี่ยมันจะสะบัด
อ้าว โอ้มันต่างกันนี่
มันก็ร่วงเลยครับใช่ฮะใช่ครับ
นี่ไงดูดิเนี่ย อันนี้มันเล็กเนี่ย
อันนี้มันเล็ก
เอออันนี้มันใหญ่
อ่าอันนี้มันใหญ่มันบวม
อ๋อกิ่งเริ่มบวมอ่า
ใช่ฮะ สอง
อืม
สีเปลือก
สีของเปลือก
นะเห็นไหมชัดเจนนะฮะเนี่ย
อ่าชัดเจนชัดเจน
ชัดเจนเลยเนี่ยชัดเจน
ครับ
ออกสีน้ำตาล
อ่านะฮะแห้งมากดูสีเปลือกมันจะแห้ง
ครับ
นะครับ ตัวอ่อนมันก็จะเขียวสด
อืม
อืม
อ่าสามนะครับก้านจะสาก
ก้าน ต้องรูปดูแล้วว่าจะสากไหม
ใช่มันจะสากเหมือนกระดาษทรายนะฮะ ใช่แล้วก็จะมีร่องเส้นที่ว่าเป็นร่องแตกอ่ะ
เอออ่าโอเค อ๋อใช่ใช่ครับนี่นี่อ่าโอเค
ใช่ครับ สี่
อ่าสี่
ปลายหนามแห้ง
ปลายหนามจะแห้ง
ใช่ครับเห็นไหมว่าชัดเจนเลยนะปลายหนามแห้งอ่า
อ๋อ อืมอืมอืมเห็นเห็น
อ่าห้าก็จะเป็นในแง่ของกระที่อยู่ตาม ร่องของภูทุเรียนเนี่ยนะฮะเนี่ยอย่างเราเห็นชัดเจน
กระนี่พูดเบาๆนะกระนี่พูดดังไม่ได้
กระกระครับ
<laughs> เพราะ
เห็นไหมฮะเนี่ยเนี่ยกระฮะ
อ่า
กระจายอยู่ทุกภูเพราะว่าในแง่ของ
เออคือรอยรอยรอยต่อของหนามเขาเรียกว่า
ใช่ใช่ใช่รอยต่อห้องน้ำที่มีกระแบบเนี้ย
กระเออผมผมจะไม่พูดดังนะพูดเบาๆนะ
เพราะว่า อ่าใช่ครับเพราะว่าเหตุผลเพราะว่าทุเรียนแต่ละภูเนี่ยมันสุกอ่อนไม่เท่ากันแต่ถ้าเราอยากจะได้ทุเรียนที่ว่าสุกพร้อมๆกัน
<laughs> อืม
ถ้าเราไม่ไม่ป้ายยาเนาะ
ครับ
เราก็ควรที่จะดูว่าลูกทุเรียนเนี่ยมีกระ ทุกภูไหม
อืม
อ่ามันจะสะท้อนว่าถ้ามันแก่มันก็แก่พร้อมกันสุกพร้อมกันนะครับจะตัดปัญหาว่าฝั่งหนึ่งแก่สุก
ครับ
แก่สม่ำเสมอ
ฝั่งหนึ่งแก่อ่อนอย่างเงี้ยตอนที่เราผ่าอะไรประมาณเนี้ย
อืม ท่านเกษตรครับปกติแล้วเวลาเราคุยกับชาวบ้านชาวสวนให้ให้รักษาคุณภาพอย่างนี้นะพูดยากไหมครับ
เอ่อเรื่องรักษาคุณภาพ
ครับ
นะ เพราะทุเรียนภูเขาไฟนี่ติดตลาดนะ ทุกคนก็อยากจะชิมทุเรียนภูเขาไฟทั้งประเทศนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะพยายามที่จะให้เกษตรกรรักษาคุณภาพตั้งแต่ต้นทาง
อืม
ใช่ครับ
นะครับ
อืม
ต้นทางเลย
พอไปถึงปลายทางเหมือนกับที่จารึกเล่าให้ฟังนะครับ
ครับ
ครับ
การสังเกตทุเรียนนี่ คนที่ยังไม่เคยกินทุเรียนเนี่ยนะเคยโดยเฉพาะมือใหม่แล้วก็จะไม่รู้ว่าวิธีสังเกต
ครับ
ทางท่านจังหวัดศรีสะเกษโดยท่านผู้ว่าการจังหวัดเนี่ยท่านก็ มีให้ ต้องให้คำแนะนำ
ครับผม
ติดแท็กเข้าไปด้วย
ใช่ครับ
นะครับเพราะว่าบางคนไม่ไม่รู้วิธีการสังเกตทุเรียนอย่างเช่นข้อห้าม
ครับ
นะครับข้อห้ามในการ จัดการทุเรียน
อันนี้อันนี้ใส่ใส่ไว้ในกล่องเลย
ในกล่องเลยหรือไม่งั้น
หรือไม่ก็
ผูกขั้ว
ถ้า
มัดไว้นี่ผูกไว้นี่
เลยครับผูกขั้วเลย
อ่
ถ้า
อ่า
า
เราถ้าสั่งลูกเดียวติดขั้ว
ครับ
ใช่ใช่ครับ
เลยติดแท็กเลยครับ
ติดแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ติดแท็กเลยเรียบร้อยนะครับ
ครับ
คนที่ได้รับทุเรียนนะครับ ทีนี้ทุเรียนเราออกจากสวนมีคุณภาพตัดอย่างคุณภาพแล้วคนที่ได้รับทุเรียนก็ต้องมา
ครับ อ่านคำแนะนำด้วย
ดูคำแนะนำ
อ่านคำแนะนำด้วยอ่า
อ่าคำแนะนำเขาห้ามอะไรอย่างเช่นเมื่อกี้ได้บอกว่าห้าม
อืมเขา
ห้ามอะไรนะ
ห้ามวาง
ห้ามวางทุเรียน
บนพื้นปูน
บนพื้นปูน
บนผืนปูน
อืม
นะครับ
ครับ
ห้ามบ่มทุเรียนโดยใช้ถุงพลาสติกคลุม
คลุม
ใช่ครับ
อ่าตัวนี้
อันนี้เรื่องของความชื้น
อ่าความชื้น
ความชื้น
อืม
นะครับทำให้ทุเรียนเอ่อเกิด
ไม่ให้โดนน้ำ
อ่าไม่ให้ทุเรียนโดนน้ำ
ครับ
ครับ
นะครับ ไม่ให้ทุเรียนโดนน้ำนะครับโดนน้ำนะครับตัวนี้นะครับ
แล้วก็ห้ามกระแทกเนี่ย
ห้ามกระแทกเมื่อกี้นี่ครับเวลาขนส่ง
ช่วงของการขนส่ง
อ่าขนส่งใช่ครับ
นะครับจะมี แผ่นกระดาษกั้นนะครับไม่ให้กระทบนะครับ
ครับ
ทีนี้เวลาสังเกตนะครับมีข้อห้าม
ครับ
นะครับข้อห้ามจากนั้นวิธีสังเกตทุเรียนสุกนะเมื่อกี้นี่ไม่เคาะเนาะเราเคาะแล้วเนาะ
ก็
ส่วนใหญ่
ใช่ครับ
อ่าเคาะ
ก็จะเคาะนี่นะส่วนใหญ่เคาะเคาะอ่า
ก็ฟังเสียง
เนี่ยฟังเสียงนะครับทุเรียนฟังเสียงทุเรียน
อ่าฟังเสียง ครับ
ถ้าทุเรียนอ่อนมันก็จะแน่นเนาะลักษณะ
ครับ
ครับใช่ครับนะ
แน่นๆนะครับ อีกอย่างนี้ให้สังเกตปลิง
ครับปลิง
ครับถ้าปลิงหลุดเมื่อกี้นี่บอกว่าถ้าปลิงเขาเปรียบ
อ่า
อ่า
เทียบกันปลิงดูดเลือดเนาะ
อ่าใช่ใช่ใช่ ครับ
ครับ
ครับใช่
เอ่อปลิงถ้าดูดเลือดมันอิ่มมันก็จะสลัด
อ๋อ
ใช่ครับใช่ฮะ
เนาะ
ครับครับ
เนี่ยยกตัวอย่างลูกนี้เลยครับเนี่ยยกตัวอย่างลูก
ทุเรียนก็อืม
อ่านี่หลุดแล้วนี่หลุดแล้วอ่าโอเค
อ่าหลุดแล้ว
ใช่
หลังจากปลิงหลุดแล้ว พี่จะลึกกี่วันจะพอดี
โอ้ปลิงหลุดนี่ก็ถือว่ากินได้เลยนะครับใช่สุกเลยครับแน่นอนชัดเจนเลยถ้าปลิงหลุดเนี่ย
อ๋อกินได้เลย ครับ
อืมเอา
ถ้าปลิงหลุด
ใช่
หลุดหลุดแล้วใช่ไหม
ใช่หลุดแล้วหลุดเมื่อกี้
เอาลองลองลองผ่าดูทีนี้ลองผ่าดู
กินได้เลย
อ่ะ
อ่ามี
มีไหมฮะมี
มีข้อหนึ่งอ่ากลิ่นอ่ากลิ่น
อันนี้ข้อหนึ่งครับเนี่ย
กลิ่น
ทุเรียนภูเขาไฟเนี่ยจะกลิ่นอ่อนๆอ่าไม่
ทุเรียน อ๋อ
มันไม่ค่อยได้กลิ่นเลยครับนี่
เหมือน เออไม่ค่อยได้กลิ่นเลยเนาะในขนาดสุกแล้วเนี่ยครับ
ไม่มีไม่มี สุกแล้วนะ
ดมกลิ่นนั้นมีกลิ่นอ่อนๆนะครับหรือ ใช้มีดเนาะใช้มีดปลายแหลม
ครับ
ใช่ครับ
อย่าบอกว่าปาดสามเหลี่ยมนะหรือว่าทั่วไปเขาปาดอยู่แล้วใช่ไหม
เดี๋ยวปาดให้ดู ให้ดูไป
ปาด
ปาดวิธีให้ดู
อ่ะเอาพี่
<laughs> เขาก็จะปาดสามเหลี่ยม
อ่าเดี๋ยวให้น้องชายผมปาดนะ
ที่ปาดสามเหลี่ยมวิธีปาดสามเหลี่ยม
อ่าปาดสามเหลี่ยม
เอาไหน
อ่า
เอามา
เพื่อที่จะดูเนื้อทุเรียนเนาะ
อ่ามือปาด ครับ
ครับผม
ตัวนี้เนี่ยครับ
มือจะยังไม่ปาดทั้งหมด
แต่ละสวนเราก็ให้แนะนำนะครับแต่ละสวนต้องติดแท็ก
อันนี้นี่นี่นี่ คุณก้าวนี่เป็นน้องชาย
ให้ผู้
น้อง
ใช่ไหม
บริโภค
ชายครับน้องชาย
เอาแนะนำชื่อหน่อยแนะนำชื่อหน่อย
อ่า
ครับสวัสดีครับเอ่อชื่อสุริยะนะครับหรือเรียกว่าตองก็ได้ครับ
ตอง
ครับก็จะรับหน้าที่เป็นอ่าการจัดการขายครับลูกค้าเข้าสวนอะไรเงี้ยก็ผมเป็นคนดูแลเรื่องการขายในส่วนนี้ครับ
อ่า
อืมอืมอ่าเรา
ครับ
อ่าปาดอ่าสามเหลี่ยมอ่าครับ
ทำให้ดูหน่อยเข้าเลยครับเข้าเลยเข้าเลย
ได้มาผ่าด้าน
ปาดปาด
อ่ะไป
ตัวนั้นจะมี
ลองลองผ่าดูครับผ่าดู
เออ เออลองปาดสามเหลี่ยมให้ดูก่อนเขาปาด
อ่าปาดสามเหลี่ยมก่อนปาดสามเหลี่ยมดู
สามเหลี่ยมสามเหลี่ยมก่อนเนาะสามเหลี่ยมก่อนเนาะ
ที่ยังไม่ปาด
เป็นไง
เอาลูกนี้
ทั้งหมด
อ่าสามเหลี่ยมก่อน
ลูกนี้จะเป็น
เขาจะปาดยังไง
กรอบนอกนุ่มใน
กรอบนอกนุ่มใน
อ่า
ปกตินะครับ
อ่าว่าเลยครับ
คือคือถ้าเราเห็นเนี่ย บางสวนเนี่ยเขาก็ปาดแบบเนี้ยพ่อค้าแม่ค้าเขาปาดยาว
อ่า
แต่ว่าข้อเสียของการปาดยาวเนี่ย ถ้าเราไม่รู้ว่ามันจะสุกดีไหม ถ้าคนชอบกินเละหน่อย
อืม
ถ้ามันยังแข็งอยู่นิดนึงอ่ะ ข้อเสียก็คือ เชื้อรามันอาจจะเข้าถ้าเราเก็บไม่ดีพอ ดังนั้น ผมแนะนำว่าเราปาดแค่ไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องยาวมาก ปาดเป็นแบบสามเหลี่ยมพีระมิดเฉยๆอะครับ หรือหรือว่าปาดให้พอเห็นเนื้อก็พอ วิธีการก็คือประมาณเนี้ย
คือ หมายถึงว่าเราเปิดได้เลยใช่ไหม
เปิดได้เลยครับ
เปิดออกเลยอ่า
อ๋อ
อ๋อ
การปาดแบบนี้ขอเสริมนะครับคือคือคือปาดดูว่าเนื้อทุเรียนสุกจริงไหม
ครับครับ อ่
อืม
เป็นการ test นะครับ
า
ครับ
แต่ไม่ใช่การปาดทุเรียนสุกกินนะ สมมติว่าเราเอ้ย
<laughs>
ดูเนื้อก่อนว่ากินได้หรือเปล่า
ลูกฉันสุกหรือยังฉันอยาก
เออ
ปาดดูผ่าดูก็เจาะดูนะครับ วิธีง่ายๆครับเหมือนเป็นการเจาะนะครับชัดเจนนะครับเนี่ยครับ
อืม
แล้วทีเนี้ย ความชอบของทุเรียนเนี่ยขึ้นอยู่กับหลายคน แต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยบ้านเราเขาชอบกรอบนอกนุ่มใน
อืม
แต่สำหรับผมผมจะชอบปานกลาง วิธีการก็คือหนึ่งสังเกตสีสอง เอานิ้วจิ้ม นิ้วจิ้มไปเลยว่า เนี่ยถ้ามันนิ่มนิ่มคุณปอกได้เลย แต่ว่าถ้ามัน อ่าคุณชอบนิ่มกว่านี้คุณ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 ก็ ใส่ไว้คืนนะครับ
ปิดปิดปิดไว้
ปิดไว้
ปิดไว้คืนครับ
มันแล้วมีผลกับภูอื่นไหมเนี่ย
อ่าแล้วปิดปิดแล้วนี่มันมันจะมีอะไรไหมถ้าปิดแล้วเนี่ย
ปิดปิดแล้วถ้าคุณเก็บรักษาไม่ดี เชื้อราเข้าไฟทอปธอราเข้า ประเด็นอ่าวิธีการก็คือผมจะเอาไม้จิ้มฟันครับ อ่า <laughs> เราไม่มีไม้ก็คือเราจะแทง
อ่า
เชิญ
อันนี้เราเราปิดไอ้ที่เราผ่าไปเหมือนเดิม
ครับ
แล้วเราจะแทงอ่า
โอ้แทงกันไว้